นี
อร่อยไหม่ ไม่ต้องจิ้มนะ
เราจะชิมไก่กันนะคะ น้องเคอาชิม เป็นไงครับ
เป็นไงลุงเอ็มหมัก
โอ้
โอ้โห
โห นี่เป็นไงล่ะ
ไหนเดี๋ยวลุงเอ็มชิมก่อน
เดี๋ยวให้ลุงเอ็มชิมมั่ง แซ่บบอ แซ่บบอเคอา
อือหือ จับอีลีเพื่อนอ่ะ เปลี่ยนขึ้นมันแซ่บแท้โอ้ย
เคอาแซ่บบอ
แซ่บ
แซ่บอีหลีเต้
โอ้
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ลุงเอ็มนะคะ ลุงเอ็มของลุงของน้องเคอาร์นะคะ จะมาโชว์ฝีมือทำอะไรคะวันนี้
หมักไก่ครับจะอบฟาง
อ่าไก่อบฟางนะคะนี
อ่า อ่าครับ
่
ขั้นตอนแรกเนี่ยเอาส้อมจิ้มไปก่อน
อ่าเอาส้อมจิ้มที่ตัวไก่นะคะ
จิ้มเพื่อ อ่าเพื่อให้พวกเครื่องหมักที่เราจะหมักเนี่ยให้มันเข้าเนื้อไก่
อ่า
อ่า
เราใช้เป็นไก่ตัวแบบนี้นะคะใครจะใช้แบบมีหัวก็ได้หรือไม่มีหัวก็ได้แล้วแต่ชอบเลยนะคะนี่
ใช่ อันนี้สูตรผมเอง
อ่า
ปกติไม่ค่อยมีคนทำหรอก ส่วนมากเขาปั๊บหมักปั๊บเขาก็จะเอาไปอบกันเลย
อืม
อ่าแต่ผมเนี่ยจะใช้ส้อมก่อนเพราะว่าท่านเอกพวกเครื่องปรุงเครื่องอะไรมันจะได้เข้า
อ่า
อ่า
เอาส้อมจิ้มที่ตัวไก่ก่อนนะคะ
อ่าใช่
แล้วก็กระเทียมนะคะใบมะกรูดอันนี้ลุงเอ็มบอกว่าจริงๆต้องมีตะไคร้ด้วยแต่พอดีเราเรามาอยู่ที่บ้านนานะคะแล้วก็ของมันไม่ครบนะคะก็เลยใช้ตามที่เรามีเนาะ
อ่า ใช่ใช่ <laughs> ตาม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 มีตามเกิด
ตามมีตามเกิด <laughs> อันนี้ผงนัวนะคะใส่มากอร่อยมากนะจ๊ะ
<laughs> เออ
อันนี้น้ำมันหอยนะคะ
มันหอยนี่ใส่เยอะหน่อยก็โอเคนะมันก็อร่อย
อ่าน้ำมันหอยใส่เยอะหน่อยเพิ่มความนัวนะ
อ่า แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวค่ะ
นิดหน่อย
นิดหน่อยนะ
อ่า
แล้วทีนี้เราก็
แล้วก็ คลุกเลย
คลุกเลยอ่าขยำ
คลุกแล้วก็หมักไว้ เอามือนี่แหละคลุก
ขยำให้มันเข้าให้เครื่องเข้าเนื้อไก่นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้กี่ชั่วโมงคะลุง
อ่า ใช่ ประมาณครึ่งครึ่งชั่วโมงก็ได้
อ่าครึ่งชั่วโมงนะคะ
เพราะว่าผมเอาที่ว่ามันครึ่งชั่วโมงเพราะว่ามันได้เอาส้อมแทงเข้าไปแล้วไง
อ๋อ
ไอ้พวกไอ้ที่ว่าเราหมักอ่ะมันจะเข้า
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราหมักไว้นานมันก็จะเข้า
ใช่มันใช่ถูก
เข้าเนื้อดีใช่ไหมคะอ่า ถ้าเกิดใครสะดวกหมักไว้หนึ่งถึงสองชั่วโมงก็ได้แต่ถ้าเกิดว่านาทีรีบๆก็ยี่สิบสามสิบนาทีก็ได้นะคะเอาส้อมจิ้มนะ
อ่า อืมประมาณนั้นประมาณนั้น อ่า
นี่อ่ะเดี๋ยวเราจะให้ลุงเอมนะคะขยำให้เข้าเนื้อแล้วก็หมักทิ้งไว้นะคะเดี๋ยวรอน้องเคอาตื่นนะให้ลุงเอ็มพาอบฟางนะคะ
พาไปอบอบฟางอ่าใช่ใช่
อ่าเดี๋ยวเราไปติดตามดูกันตอนอบฟางนะ
เดี๋ยวไป อ่าเดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์กัน
อ่าเดี๋ยวให้ลุงเอ็มไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะน้องเคอาก็ยังไม่ตื่นด้วยตอนนี้เช้าอยู่ <laughs> โอเคค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวจะกับอาปาเป้
ตอนนี้น้องเคอาร์ก็ตื่นแล้วนะคะทุกคนสวัสดีครับทุกคนก่อน
ใช่ สวัสดีครับทุกคน
แล้วเคอาร์กับลุงเอ็มจะมาทำอะไรครับ
จะมาอบฟางแต่ไก่
ไก่อบฟาง
แต่ แต่ แต่ไก่แต่ไก่ตัวเบลอ
ไก่ตัวเบลอเลยเหรอ
อืม
ใช่เนี่ย
อ่าตอนนี้นะคะทุกคนลุงเอ็มก็
อันนี้คือตัวไก่ใช่ไหม
ได้นำ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะขี้โคลนนะคะมาพอกไว้ล้อมรอบๆแล้วก็ เอาขวดแก้วนะคะใส่น้ำนะแล้วเดี๋ยวลุงเอ็มจะทำยังไงต่อคะ
อ่ะทีนี้ก็จะเอาไก่เอาไก่ไปเสียบที่ขวด
อ่าเอาไก่ไปเสียบที่ขวดนะคะเดี๋ยวเรามารับชมกันเลย
อ่า ใช่
<laughs> น้องเคอาร์
มันหนักก็เกิน
นี่ เสียบแบบ เสียบอย่างนี้ลงไปนะคะ
อะไร โอ้
อ่า
มีดพับเหรอ
เอาไก่ใส่แบบนี้
น่าจะของผมนะ
แล้วเดี๋ยวเราก็ทำยังไงคะเอาปี๊บ
เนี่ยปิ๊บ
คลุมลงไปเลยใช่ไหมคะ อ่า
อ่ะเขย่า
อ่าเอาปี๊บครอบลงไปเลยนะคะอันนี้ไม่ดราม่าเรื่องปี๊บเป็นสนิมนะเพราะว่าปี๊บอ่าไม่โดนตัวไก่นะคะทุกคน นี่แล้วก็เอาโคนปิดไปอีกทีนึง อ่านี่ลุงเอ็มเอาฟางมาล้อมแล้วนะคะ ใช้ฟางกี่ก้อนลุงเอ็ม
ประมาณก้อน
อ่า
กว่า
ก้อนหนึ่งนะคะลุงเอ็มบอกถ้าจะให้เกียม
โอเค
ให้เกียมหน่อยก็ก้อนนิดๆนะคะ โอ้โหส่งดีๆไม่ได้เหรอ
พอแล้วก็ป้าย
ว้าวแล้วก็ไปไปออกไปให้หมดเลยทุกคนนะ <laughs> นี่ แล้วเราก็จะคอยเติมฟางเรื่อยๆเลยนะคะทุกคน
ให้มันมอดก็ต้องค่อยเติมใกล้ๆมอด
เฮ้ยดูดิ
น้องเคอาหลบออกไปนะครับลูก นี่ แล้วก็เดี๋ยวทีนี้พอไฟมอดนะคะลุงเอ็มก็จะคอยเติมฟางอยู่เรื่อยๆนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูมาดูตอนเปิดเปิดปี๊บกันนะคะ น้องเคอาห้ามมาใกล้นะคะเพราะว่าไฟมันอันตรายนะลูก
กลิ่นแม่งหอมที่ผายเลยหมัก ใครหมักวะ
แล้วลูกพี่เลยเหรอกินอ่ะ เก๋ลบ
กินทะลุปี๊บ อันนี้เราอบกันตอนเช้านะคะนี่หมอกบางๆอากาศเย็นๆนะคะ
พอแล้ว
ตัวอะไรอะ
นู่น
อะไรอะ อะไรวะนะ โอ้โห เอายัง
ตอนนี้ลุงเอ็มจะเปิดปรี๊บแล้วนะคะจะเปิดพระอบแล้วนะทุกคนเรามารอลุ้นกันว่าจะไหม้หรือเปล่า วู้
โอ้ย
ว้าวสวยเลย
ขาไม่สุก
เออ
ขาล่างไม่สุก
โอ้นิดหน่อยนิดหน่อย
นี
แล้วทำไงอ่ะ
่ อันนี้ที่ข้างบนมันมันมันไหม้เยอะน่าจะเป็นเพราะว่าทีแรกลุงเอ็มสุ่มอยู่แต่ข้างบนนะคะ แล้วลมมันแรง
เห็นน้ำมันออกไหม
น
แล้วมึงดูข้างีในนะไข่เจียวไปด้วยน้ำ
่โอ้โห
มันจะพอดี
ดูข้างหลังนะเกรียมเลย
แล้วเองก็จะใส่แต่น้ำเปล่าแล้วก็
โอ้โห อันนี้เดี๋ยวตำน้ำจิ้มเลยนะคะ เนี่ย โอ้โห นี่สวยเลยนะคะ นี
อร่อยไหม่ไม่ต้องจิ้มนะ
เราจะชิมไก่กันนะคะ น้องเคอาชิม เป็นไงครับ
เป็นไงลุงเอ็มหมัก
โอ้
โอ้โห
โห นี่เป็นไงล่ะ
ไหนเดี๋ยวลุงเอ็มชิมก่อน
เดี๋ยวให้ลุงเอ็มชิมมั่ง แซ่บบอ แซ่บบอเคอา
อือหือ
จับอีลีเพิ่นอ่ะ
เปลี่ยนขึ้นมันแซ่บแท้โอ้ย
เคอาแซ่บบอ
แซ่บ
แซ่บอีหลีเต้
โอ้
เอ้า
แซ่บไม่รู้
อืม
อันนี้มันไกลอยู่ข้างอันนี้มันไกลอยู่ข้างบ้านเขาตัวนี้นะ
อันไหนพ่อโอชิมพ่อโอชิม ไหนพ่อโอชิมสิ
ไกลอยู่ข้างบ้านเขาไหนเบิ่งดู
แซ่บแซ่บแซ่บ
โอ้โ
โอ้
โอ้
หฉีกแบบนี้เลยนะคะทุกคน
บรรยากาศลมเย็นๆกินกับไก่หอมๆมันเนี่ย
อืม
โอ้โหน้องเคอาโอ้น้องเคอาฉีกเองเลยนะรอบเนี้ย
อร่อยอร่อยไหม
เฮ้ยแซ่บแซ่บแซ่บตุ๋ยวะ
อืม
โอ้โหอ้าฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ
อืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
โอ้โห เอากินเลยกินเลยยากินเลย
กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้น้องเคอาด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวให้ลุงเอมพ่อโอ๊ตน้องเคอานะคะ
ลุงเทพบ่ได้เฮ็ดกินแบบนี้ดิ
แล้วก็ลุงลุง
เฮ็ดบ่ได้
ไม่เอา
นะคะ มาสวบไก่ก่อนนะคะ ทุกคน โอ้โห น้องเคอายังอร่อยอยู่เลยทุกคนดู
โอ้โห ลอง
โอ้
ลองมาชิม
บ๊ายบายค่ะ
เอามาชุมด้วย